สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยและเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ วันนี้สามาเดินสวน ทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆมีเสียงเป็ดนะ กุหลาบอืมสีชมพูดอกนี้สวยนะคะ นี่มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ โอ้ยมาจนดอกเหี่ยวละ แต่ดอกนี้ก็สวย อันนี้จะเป็นสีอรสนะคะ โอ้เห็ดห่านป่า โอ้ ดอกข้างนี้สวย นี่สีชมพูนะ ส่วนนี้จะวายเหมือนแล้วค่ะเพื่อนๆดอกกุหลาบ นี่จะเป็นดอกซ้อนค่ะเพื่อนๆก็สวยดี นี่แต่มันเหี่ยวแล้วค่ะ เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว
Das ist eine Saline und hinten ist Salinenpark.
อืม นี่คือสปาเกลือนะคะเพื่อนๆ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ยังไม่มืด แต่รถก็มีน้อย